วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องภาษาท่านะคะเดี๋ยวไปดูกัน ภาษาท่านะคะ ภาษาท่าคืออะไร ภาษาท่าคือภาษาที่ใช้ในการสื่อสารผ่านท่าทาง คนที่เป็นนักแสดงเนี่ย นาฏศิลป์เนี่ยนะคะ จะไม่สามารถ พูดในระหว่างที่แสดงได้ ที่เราเคยดูเช่นโขนละครจำได้ไหมเอ่ย ผู้แสดงเนี่ยจะต้อง แสดงออกผ่านท่าทาง นะคะ ก็คือการรำ การทำมือทำสีหน้า การก้าวเท้า การแสดงอากัปกิริยาอารมณ์ ผ่านภาษาท่านั่นเองนะคะ อันนี้คือภาษาท่านะคะ พระนางยักษ์ลิงก็จะมีความ แตกต่างกันไป นะคะ เช่นนี่คือตัวพระหนูเห็นที่ครูชี้ใช่ไหมลูก ตัวพระนะคะเรามาสังเกตกันก่อน ตัวพระเนี่ยท่ารำของเขาเนี่ยจะเน้นความ สง่างามนะคะ สง่าผ่าเผย ต่อไปตัวนางจะเน้นความอ่อนหวานอ่อนช้อยงดงามเห็นไหมคะ ต่อไปยักษ์ นะคะ อย่างเช่นทศกัณฐ์อย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นเจ้ากรุงลงกาใช่ไหมยักษ์เนี่ยก็ต้องดุดุหน่อยใช่ไหมคะเข้มแข็งแข็งแรง การทำท่าทางต่างๆก็ต้อง ชัดเจนเข้มแข็งแข็งแรงนะคะ สุดท้ายค่ะลิงตัวนี้คือหนุมานนะคะ หนุมานเป็นทหารเอกของพระราม เพราะฉะนั้น เป็นลิงแต่ก็ มีความเก่งอยู่ในตัว นะคะ อาจจะต้องมีท่าทางความซุกซนของความเป็นลิงอยู่ แต่ก็ต้องคงไว้ซึ่งความดูเก่งกล้า สามารถสมกับเป็น ทหารเอกนะคะ
ครูปาง
คะ
ครูปางสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปค่ะดูต่อกันนะคะ
เอเชียค่ะครูปาง
ค่ะ มาดูกันที่ท่าแรกนะคะ ท่าตัวเรา นะคะ วิธีการปฏิบัติท่าตัวเรา ถ้าตัวเราเนี่ยอยู่ใน ประเภทของการแนะนำตัวนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมานะคะ ถ้าตัวเราเนี่ยวิธีการปฏิบัติเด็กๆลองทำตามไปด้วยก็ได้นะคะ เด็กผู้ชายทำท่าแบบ พี่ผู้ชายนะคะ เป็นตัวพระนะคะ เด็กผู้หญิงทำท่าแบบว่าพี่ผู้หญิงนะคะ เป็นตัวนางนะคะ วิธีการทำท่าตัวเราก็คือเอามือซ้ายนะคะ จีบ หงายชี้ที่อกตัวเองนะคะ ชี้ที่อก นะคะก็คือหมายถึงชี้ที่ตัวเรานั่นเอง นะคะ อย่างในภาพเนี่ย ตัวพระมือขวาจะเท้าเอวมือซ้ายจีบชี้เข้าที่อกนะคะตัวนาง มือซ้ายจีบชี้เข้าที่อกมือขวาจีบส่งหลังนะคะอันนี้คือท่าตัวเราสังเกตการก้าวเท้า ก้าวเท้าก็จะก้าวไม่เหมือนกันเด็กๆดูนะคะ ตัวพระเห็นไหมการก้าวเท้าการวางเท้าของตัวพระเนี่ยจะ เน้นการวาง การยืนให้ดูสง่างามเพราะฉะนั้น ระยะห่างระหว่างเท้าสองข้างเนี่ยต้องมี นะคะส่วนตัวนางเป็นผู้หญิงต้องเรียบร้อยนะคะ รับบทเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องเรียบร้อยนะคะต้องไขว้เท้านะคะหลบเข่า นะคะ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างตัวพระตัวนางนะคะ ต่อไปนะคะ ท่ายิ้ม นะคะท่ายิ้ม วิธีการปฏิบัติก็คือ ใช้มือซ้ายนะคะจีบคว่ำแล้วดึงเข้าที่ปาก นะคะชี้ที่ปาก แล้วอมยิ้มนิดๆนะคะถ้าทำท่ายิ้มแต่สีหน้าไม่ยิ้มผู้ชมไม่เข้าใจนะคะต้องยิ้มด้วยนะคะยิ้มแบบไม่เห็นฟันอมยิ้มนิดเดียวนะคะนิ้ว จีบคว่ำชี้เข้าที่ปากและยิ้มนะคะความแตกต่างระหว่างตัวพระตัวนางคือตัวนาง จีบ หงาย ที่หัวเข็มขัดนะคะส่วนตัวพระ เท้าเอวเหมือนเดิมเลยเห็นไหมคะลักษณะการยืนก็จะไม่เหมือนกันนะคะระหว่างพระนางนะคะ ขึ้นอยู่กับบริบทในการแสดงนั้นๆด้วยว่าณขณะนั้นผู้แสดงกำลังยืนกำลังนั่งหรือว่ากำลัง ปฏิบัติ ในบริบทไหนนะคะ ต่อไปนะคะ ท่าเศร้าค่ะ เศร้าวิธีการทำท่าเศร้าก็คือ เอามือ ทั้งสองข้างนะคะ คว่ำอยู่ บริเวณวางมือที่หน้าขานะคะ มือขวาทับมือซ้ายนะคะแล้วก็ก้มหน้าเล็กน้อย นะคะแสดงสีหน้าเศร้าด้วยนะไม่ใช่ว่าทำมือถูกก้มหน้าถูกแต่ยังยิ้มอยู่ผู้ชมจะไม่เข้าใจนะคะไหนเด็กๆลองทำสิคะ ขอดูหน่อยท่าเศร้า
ครูมือคว่ำหรือมือแบบทำอย่างเงี้ยเหรอ
คว่ำค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะวินเนอร์
ถ้าแปลก
ลองดูนะคะลองทำตามนะ สีหน้าต้องเศร้าด้วยนะ นะคะ
ทำไงอะครูสีหน้าเศร้าอะผม
ครูขอกินข้าวก่อนได้ไหม
ได้เลยค่ะ โอเคไปต่อกันนะคะ
ผมทำการบ้านคณิตศาสตร์อยู่ผมเลยต้องมากินข้าวตอนเรียน
ยังไม่มีเรื่องเลวร้าย
ต่อเลย ไปต่อเลยค่ะ
ท่าต่อไปนะคะ
ตอนเที่ยงยังไม่ได้กินข้าวกันอีกเหรอ
ทำการบ้าน
ท่าต่อไปนะคะ
กินตอนเย็นไง
ท่าร้องไห้ค่ะ ร้องไห้นะคะวิธีการทำท่านี้ก็คือใช้นิ้วชี้นะคะแตะที่หัวตานะคะ แตะที่หัวตาเป็นการเช็ดน้ำตานะคะใช้นิ้วชี้เท่านั้นนะลูกนิ้วชี้นะคะแตะที่หัวตาเป็นการเช็ดน้ำตานะคะใช้
คุณครูนิ้วจีแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะใช้มือซ้ายนะลูกอ๋อครูขอย้ำนิดนึงใช้มือซ้ายนะคะแตะ
นี่
หรืออีกท่าหนึ่งที่เราเคยเห็นในโขนเช่นเอามือซ้ายแตะที่หน้าผากแล้วก็ร้องไห้อย่างนี้ใช่ไหมคะสะดุ้งตัวนิดๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือใช้มือเช็ดน้ำตาอย่างนี้ก็ได้นะคะได้ทั้งสองท่าเลยนะคะส่วนมืออีกข้างหนึ่งหนูอย่างที่หนูเห็นตัวพระ
นี่ใช่ไหม
มือจะ วางอยู่ที่หน้าขาเห็นไหมคะส่วนตัวนางจีบอยู่ที่หัวเข็มขัด นะคะ อันนี้คือท่าร้องไห้นะคะ ต่อไป ท่าอายค่ะ ท่าอายนะคะ ให้ใช้ ฝ่ามือนะคะหงายมือเด็กๆหงายมืออย่างนี้นะคะแล้วเอาตรงอุ้งมือตรงนี้ค่ะแตะที่ ข้างแก้มตรงนี้นะคะ แล้วกดหน้าลงเล็กน้อยนะคะถ้าเป็นตัวนางจีบส่งหลัง นะคะนี่คือจีบส่งหลังนะข้อศอกตึงนะคะ อมยิ้มได้ นะคะแล้วก็กด หน้าลงเล็กน้อยนะคะแสดงถึงความเอียงอายนะคะนี่คือตัวนางนะคะต่อไปตัวพระ นะคะตัวพระมือ ข้างหนึ่งเท้าเอวไว้อีกข้างหนึ่งใช้ เหมือนกันเลย ฝ่ามือนะคะตรงมือตรงนี้นะแตะ แล้วก็ เอียงหัวเล็กน้อยนะคะ การก้าวเท้าสังเกตไหมคะตัวพระต้องก้าวเท้าแบบนี้เสมอนะคะ เป็นการบ่งบอกว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวพระนะอันนี้คือความแตกต่างระหว่างตัวพระตัวนางนะคะ นี่คือท่าอายค่ะ ต่อไปค่ะ ท่าโกรธ ท่าโกรธคือ
หนูจะบอกครู พิมพ์บอกอยู่ ครูที่ผมเคยเรียนมาคือเขาจะเอามือถูตรงฝาคอ
ใช่ค่ะ
ฝา คอใช่ไหม
ใช่ครูปางเคยสอนอยู่
ใช่ค่ะ โอเคค่ะฟังกันต่อเนาะ นะคะ ถ้าโกรธนะคะ ปฏิบัติได้หลายแบบเหมือนกัน ถ้าโกรธก็คือเอาฝ่ามือเนี่ยถูที่คอ
คุณครู
แล้วสะบัดลง
คุณครูปางขอทำ ตามได้ไหม
ได้เลยค่ะ ทำตามได้เลยค่ะ เด็กๆดูแล้วสามารถทำตามได้เลยนะคะ
ครูผมไง
ครูครับ
ค่ะ
ตอนที่ครูเอามือมาถูคอมือครูหายอ่ะ
อ๋อ
เจอแต่รูปทะเล
มันเป็นเซ็นเซอร์ค่ะ หน้าจอ เอามือถูที่คออย่างนี้นะคะ
มันเป็นภาพพื้นหลัง
2 ครั้งแล้วสะบัดลง
ใหญ่มาบนหลังบังมือตัวเอง
นะคะ แล้วสะบัดลง นะคะ เป็นการ บ่งบอกถึงความโกรธ ไม่ใช่ตรงแก้มนะ ถ้าตรงแก้มเป็นอายนะคะ
ครูคะ
ถ้าถูตรงคออย่างนี้แล้วสะบัดลง อันนี้คือการโกรธนะคะ
ตอนครูถูคอเหมือนเท้าครูเอาไปถูคอเลยครูคะหนุมานเหมือนทำมือแบบนี้แล้วก็จะเกาหูใช่ไหมคะถ้าโกรธอะค่ะ
บางทีก็ชี้ ใช่ค่ะ หรือถูที่อก ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ทศกัณฐ์จะชอบถูที่อกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็มีท่าชี้ที่กระทืบเท้าขึ้นอยู่กับว่าโกรธมากแค่ไหนในตอนนั้นๆนะคะ ขึ้นอยู่กับบริบทของการแสดงด้วย เช่นที่เด็กๆเคยดูในโขนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตอนที่ทศกัณฐ์โกรธมาก ก็จะชี้และกระทืบเท้าเลย
ทศกัณฐ์จะชี้แล้วก็กระทืบเท้าลงเสียงดังค่ะ
ใช่ ค่ะแต่ถ้าแค่เหมือนหงุดหงิดขัดใจก็อาจจะแค่ถูที่อก ถูที่คอไม่พอใจ บ่งบอกถึงความไม่พอใจนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนางเนี่ย ตัวนางจะกระทืบเท้าอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ตัวนางจะได้แค่ถูที่คอแล้วสะบัดมือลงนะคะ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างตัวละครแต่ละตัวด้วยนะ
ถ้าตัวดี
ดูกันต่อนะ คะ ดูกันต่อนะคะ
ถ้าทศ
ใครเอ่ย เอเชียเหรอ ว่าไงคะ
ครูคะหนูอยากรู้จังเลยค่ะว่าทำไมทศกัณฐ์ต้องทำไมท่ารำของทศกัณฐ์ตอนโกรธมากๆต้องชี้นิ้วแล้วก็กระทืบเท้าด้วยคะ
เพราะว่าทศกัณฐ์อ่ะพูดถึงภูมิหลังของตัวละครก่อนนะคะ ทศกัณฐ์เนี่ยเขาเป็น พี่คนโตได้ครองเมืองนะคะได้ครองกรุงลงกาเพราะฉะนั้น ท่าทีของการแสดงวิธีการแสดง เวลาโกรธหรือเวลา ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องให้ดูให้ชัดเจนว่าน่ากลัวน่าเกรงขามเพราะว่า ทศกัณฐ์คือพญายักษ์นะคะ พญายักษ์หมายความว่าเป็นยักษ์ที่
ค่ะ
ใหญ่ที่สุดในเมือง นะคะสังเกตไหมทศกัณฐ์จะใช้ผู้แสดงที่ ตัวละครทศกัณฐ์เนี่ยจะใช้ผู้แสดงที่ตัวสูงมากๆตัวใหญ่
ครูคะ
ค่ะ
มากๆกว่ายักษ์คนอื่นๆด้วยซ้ำสังเกตไหมคะ
ครู
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคนที่อยู่ในหมู่บ้านเขา
อยู่ในเมืองอยู่ในเมือง
คนที่อยู่ในเมืองเขาเคารพหมดเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเปรียบเสมือนเป็นเจ้าเมืองไงคะเขาเป็นเจ้าเมืองก็เป็นเจ้าเมืองของกรุงลงกาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
แล้ว
ทุกคนก็ต้องเชื่อฟังเขาเขามีอิทธิฤทธิ์มากที่สุด
คุณครู แล้วทำไม เขาต้องจับตัว แฟนของพระรามด้วยคะ
อ๋อนางสีดาใช่ไหมเอางี้งั้นเดี๋ยวครูอธิบายให้จบแล้วเด็กๆคิดคำถามไว้นะโอเคไหมเดี๋ยวอธิบายทีเดียวเลยโอเคไหมคะเพราะ
ค่ะ
โอเค
ว่าเรื่องนี้ยาวมาก
อยากคิด
โอเคค่ะ
เลย ครูอยากเล่าแต่ว่าเดี๋ยวขอครูอธิบายอันนี้อีกสไลด์หนึ่งน่าจะอีกสไลด์หนึ่ง ขออีกหน้าหนึ่งนะคะโอเคไหม
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะคิดคำถามไว้นะเดี๋ยวให้ถามนะคะ
ต้องถามอะไร
เด็กๆดูต่อนะคะ ท่าสุดท้ายค่ะ ท่ารัก นะคะ
น่ารัก
เวลาเราบอกรักใครไหนทำมือให้ดูหน่อย
หนูทำแบบ
คุณครูครับถ้ารักข้างเดียวมันเป็นยังไง
ท่า
ครูสอนท่าทั้งหมดมาแล้วตั้งแต่ป.2
<laughs>
ครู
ใช่ อันนี้เป็น
จำไว้เลย
ภาษาท่าที่เราต้องเรียนเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมคะบางท่าเคยรู้จักแล้วเราก็มาทบทวนกันนะอันนี้คือท่ารักท่ารักนะคะก็คือการที่เอามือทั้งสองข้างเนี่ยไขว้กันอยู่ที่หน้าอกใช่ไหมคะ แล้วก็เอียงตัวไปหา เอียงตัวเพื่อมองคนที่เราต้องการบอกอะค่ะว่าเรารักใครเหมือนตัวพระตัวนางเนี้ยที่เขารำคู่กันเห็นไหม สังเกตการก้าวเท้านะคะเขาก้าวเข้ามาหากันเนี่ยเพื่อบอกว่าฉันรักใช่ไหมคะรักคุณนะคือมันเป็นการมีท่าเชื่อมอะค่ะว่าก่อนเราจะบอกว่ารักใครเนี่ย ต้องมีบริบทคำก่อนหน้าเช่นสมมติเราจะบอกว่ารักใช่ไหมคะตัวเราจำได้ไหมท่าแรกตัวเราชี้ที่อกแป๊บนึงนะคะครูปรับกล้องก่อนตัวเราชี้ที่อกใช่ไหมคะ รัก
ครู
ใช่ไหมคะท่านแล้วก็ชี้นะคะชี้เอียงมือนะคะเป็นการบอกว่าตัวเรา รัก ท่านนะคะอันนี้คือภาษาท่า นะคะจากที่เด็กๆเคยดูเวลา หนุมานใช่ไหม
ทำไมโทร
คะ
อันนี้ท่าละใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้คือท่ารักนะคะ
แล้วมีท่าอื่นๆอีกไหมคะ
เป็นการ
มีท่า อะไร
มีท่าอื่นๆอีกไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเด็กๆฟังก่อนนะคะ
ปังคะ
โอ้
มี
ค่ะ
ท่าอื่นๆไหม
แล้วที่
วันนี้เอามาให้ดู 7-8 ท่าก่อนนะคะ
เรา เราต้องสายไปมาด้วยเหรอ
อะไรนะคะ
เราต้องสายไปมาด้วยเหรอ
ไม่ค่ะ แค่ระดับอกแค่นี้นะคะ แตะที่ แค่นี้พอนะคะ อันนี้เป็นการถ่ายภาพนิ่งอะนะคะ ลักษณะในภาพเนี่ยเด็กๆก็จะเห็นว่าเขาหันหน้าเข้าหากัน เพื่อเป็นการบ่งบอกว่า
คน
เขา
ไง
ทำภาพเหมือนเป็นการบอกรักกันนั่นเองนะคะ เป็นความแตกต่างระหว่างท่าพระนางด้วยเพื่อให้เห็นเท้านะคะ เห็นไหมการก้าวเท้าของตัวพระ นะคะ และตัวนางเป็นยังไงก้าวทุกครั้งเห็นไหมคะ ต้องไขว้เท้าทุกครั้งนะคะ ต้องมีการหลบเข่าต้องไขว้เท้านะคะ
คุณครูมีท่าอื่นไหม
ค่ะ
มีท่าอื่นไหม
ทบทวนกันค่ะ วันนี้ครูมีท่าอะไรมาให้ดูบ้างทบทวนไปด้วยเลยนะน้องออมวันนี้ครูมีท่าอะไรให้ดูบ้างท่าตัวเราเห็นไหมคะ
ถ้าตัวเรา
ถ้าตัวเรา
ท่าตัวเรา
เอา
ถ้าตัว
มือซ้ายจีบ
ท่าตัวเรา ท่าตัวเรา
ชี้ที่อก ใช่ค่ะท่าตัวเรา
ท่าตัวเรา
ขอดูหน่อย
ท่าดี หนาว
ทุกคนทำท่าตัวเรา
ให้ ดีใจ ถ้าเศร้าถ้าร้องไห้ถ้าอายถ้าโกรธถ้ารัก
ตัวเรา ท่าเหรอค่ะ
เอาทีละท่าลูกใจเย็นๆนะคะ ทำท่าตัวเราค่ะ จีบชี้ที่อก เก่งมากมือซ้ายนะคะตัวเรา ใช้มือซ้ายมือเดียวนะคะมีสองท่าที่ใช้มือซ้ายเท่านั้นก็คือท่าตัวเรา กับท่ายิ้ม นะคะที่ใช้มือซ้ายมือเดียวเท่านั้นนะคะ ดูท่าต่อไปท่ายิ้มค่ะเด็กๆจำท่ายิ้มได้ไหม ท่ายิ้มมือซ้ายเหมือนกัน
จำได้ค่ะ
จีบแต่ชี้ที่ปากนะคะและยิ้มนิดๆด้วยนะ นะคะอันนี้คือท่ายิ้มดีใจนะคะ ต่อไปค่ะท่า เศร้า
อะไรตกแล้วแม่ เหมือนเดิมเลย
ท่าเศร้า มือทั้งสองข้างไขว้ประสานกันที่หน้าขาใช่ไหมคะ
แบบนี้
มือขวาทับมือซ้ายนะลูกนะคะ ต่อไปท่าร้องไห้ค่ะ ใช้นิ้วชี้เช็ดน้ำตาที่หัวตานะคะ กรีด ปลายมือนิดนึงนะคะ เก่งมาก ต่อไปนะคะ ท่าอายค่ะ
หลัง
ใช้
อ้าง
ฝ่ามือแตะที่ข้างแก้ม
จบ
เอียงหน้านิดนึง เก่งมากเลย เดี๋ยวนะลูก สมมุติว่าหนูใช้มือขวา
ครูปาถ่ายรูปเอาไว้ดู
หนูก็ต้องแตะที่แก้มข้างขวา ถ้าหนูใช้มือซ้าย แตะที่แก้มข้างซ้าย นะคะ ใช้ได้ทั้งสองมือนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าโกรธ โกรธยังไงได้มั่ง ถูที่คอ ได้ทั้งสองมือเลย เอาคอนะลูก หนึ่ง สอง สะบัด นะคะ หนึ่ง สอง สะบัด นะคะ อันนี้คือท่า โกรธ ไหนทำท่าโกรธให้ดูหน่อย เก่งมาก นะคะ โกรธแบบถูคอได้แล้วอ่ะต่อไปค่ะ โกรธแบบถูที่อก ก็เหมือนกัน มือถูที่อกนะคะ หนึ่ง สอง แล้วสะบัดมือลง หนึ่ง สอง สะบัดมือลง อันนี้คือขัดใจ ไม่พอใจนั่นเองนะคะ ก็เป็นการโกรธ ใช่ค่ะ ต่อไป
พี่กายน้องเห็นที่ว่าหนีด้วย
การโกรธคือชี้เลย แล้วกระทืบเท้า ไม่ต้องกระทืบเท้าจริงนะ ชี้เฉยๆ <laughs> ไปค่ะ ชี้ โอเค
ถ้าใครแข็งแรงกระทืบเท้าทีเดียวบ้านพังเลยค่ะครู
<laughs> ต่อไปนะคะ ท่าสุดท้ายค่ะ
เท้ารัก
ค่ะ
เดี๋ยว
ถ้าใครเป็นยักษ์นะ สามารถกระทืบทั้งเมืองทำลายโลกได้เลยนะ
โอเค
กระทืบเท้าทีเดียวอะ
เก่งมากเลย
เขาก็เดินไปไม่ได้อะ
ไม่ต้องมารัก ผมไม่เล่าเหรอครับครูบอกว่าอย่าเล่า คุณครู
ค่ะ อ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ เปลี่ยนหน้าจอแป๊บนึง
ครูถ้าตัวลิงรักจะเป็นยังไง
อ๋อต้น
อ่ะ โอเคค่ะ